ใช้นานๆไปความร้อนจะไม่ค่อยร้อนเหมือนเครื่องตัวเก่าถนัดและคล่อง
โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
น้ำหนักเครื่องจะหนักกว่านิดนึงแต่ไม่ต้องใช้แรงกดมากเออเพราะจะ
ข้อดีก็คือไม่ต้องใช้แรงกดนะครับ
ครับตัวนี้จะร้อนช้ากว่าเครื่องเครื่องรุ่นเก่า ใช้แป๊บเดียวก็ร้อนแล้ว ใช้ได้นานทนสะดวกคล่องละอองขัดที่พงอีกครับ จะทัดรัดด้วยทำการใช้งานด้วย
ได้ครับปรับรอบตรงไหนครับ
ปรับรอบตรงนี้ครับเนี่ยนะเนี่ยนะผมปรับ
ข้างล่างมาแล้วนะครับ
ก่อนขัดเนี่ยขัดเสร็จไปก่อน